ขออนุญาตปลดก่อนครับผม บนต้นเลย สวัสดีครับผมมื้อนี้กะพามายามรางหางนกคือเก่าครับ บรรยากาศ ตรงไหนตรงหน้าครับแรงครับนี่โอ้ยเบิ่งหญ้า หญ้าท่วมเขาพี่น้อง เดี๋ยวมาไกลๆว่ามันนกเถื่อนแล้วเว้ย <coughs> อู้นพี่น้องสองตัวหอยมันตัวจน กินทวนๆนี่มันมันๆครับผม น้ำเอาเจาะแอะแจะ หญ้าขึ้นโอ้ย พี่น้องเอ้ยบ่อยากพากบ่อยากพาก โอ้สองแต้มครับอืม ว่าได้กินครับผม ส่วนตัวหนึ่ง เอาเบาไปขออนุญาตปลดนกก่อนเลยครับผมมันหอนแดดแล้ว มันสวยเหรอดิ ขออนุญาตปลดก่อนครับผม บนต้นเลย ครับผม น่าจะเป็นนก ขี้เดียน กับนกแต่แวด แม่นบ่พี่น้อง บ่ไผ่กะบ่แน่ใจปานใดเนาะเอาเป็นว่านกประเภทตระกูลนกกินปลานี่แหละครับ อืมเป็นนกกลางคืนเนาะ กลางวันนี่เป็นหมา อืม เป็นนกหากินตอนกลางคืนนะครับนะเอา อายุหาอยากตามภาษาอีสานบ้านนอกเขาครับพี่น้องพ่อได้ท่าเขียวท่าทองไปครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้บ่าวไผ่แน่นะครับผม อี พี หน้าสิได้หยังสิหากินแนวใดฝากติดตามด้วยครับเด้อ ขอบคุณทุกการรับชมครับผมคลิปนี้ อี พี นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ